สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Ranch Simulator นะครับเพื่อนๆ มันมีการอัปเกรดตัวเกมใหม่นะครับ ในเรื่องของทั้งแสงสีโดยการใช้เหมือนน่าจะเป็น Unreal นะครับเพื่อนๆ Unreal เข้ามาในการปรับปรุงระบบตัวเกม แล้วก็มีทั้งสัตว์เลี้ยงใหม่ แล้วก็ในเรื่องของน่าจะเป็นพวกแอนิเมชันต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็เล่นกับเราด้วยนะครับพี่แม็ปซี่ก็ I am Mapsy นะครับโมเซ่ก็ I am Mose นะครับ ส่วนผมก็ I am สมชายนะครับเพื่อนๆ save เก่าเราที่เราเคยทำไว้นะครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆไปดูในคลิปเก่าที่เราทำมันพี่โมเซ่เอาปืนมาทำไม
ให้ไม่ใช่ถือปืนเล่น
มั นเป็นฟาร์มที่ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากทั้งบ้านแล้วก็ทั้งตัวพวกสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มเราทั้งไก่ทั้งหมู ทั้งงัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆซื้อมาเยอะมาก แล้วมันอัปเกรดใหม่จนมันไม่สามารถที่จะเอา save เกมเก่ามาใช้กับตัวเกมที่มีการอัปเดตใหม่นะครับ คือพูดง่ายๆต้องเล่นใหม่อะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับก็เลยทำให้เรามาสร้างบ้านหลังใหม่ให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคไหมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
โอเค
อันนี้พี่แม็ปซี่กำลังสร้างบ้านนะครับเพื่อนๆ
โอเค
เนี่ยครับที่การสร้างบ้านของที่นี่ไม่ยากนะครับเพื่อนๆบิวเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะมีให้เลือก
หก
อันนี้คือตัวบ้านนะครับ มี farmhouse PH2 PH4 PH6 นะครับ แล้วก็ Retro Farm ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
สร้างเลยไหม
สร้างเลยสร้างเลย
โอเค wood plank 64เลยเหรอ
อันนี้เป็น
ได้ มีเงินเยอะ
โรงเรือนเป็นที่ว่าเอาไว้เลี้ยงงัวพวกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆหมายถึงว่าเก็บพวกฟางพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นโรงเรือนขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆบาน เก็บฟางเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บอุปกรณ์เครื่อูงมือทางการเกษตร
หน จะเอารถมาจอดใกล้ๆนะ
อันนี้โรงเรือนไก่นะครับเพื่อนๆนี่ chicken coop นะครับ อันนี้ big chicken นี่ medium นะครับ นี่พรีเมียมก็คือหรูหน่อยนะครับเพื่อนๆ ต้นไม้ก็มีนะครับ นี่เห็นไหมมันอัปเกรดมาใหม่นะครับ หลายอย่างเลยเพื่อนๆ นี่อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ ทั้งเป็นหน้าต่างประตูพื้นนะครับ นี่ Wood Foundation
อุ๊ยขอโทษชน
โอ้สร้างได้แล้ว
อุ๊ย ใครชน
หนูชนเพราะหนูจะเอาเข้ามาสร้างใกล้ๆอ่ะ
กำลังสร้างอยู่ทุกคน
อุ๊ย PFC โอเค
กำลังสร้างโครงบ้าน
เนี่ยครับแล้วพอเวลาเราวางโครงตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ Wood Plank ก็ต้องใช้ทั้งหมด 64 อันนะครับ แล้วก็คอนกรีต 365 เลยเพื่อนๆ กับเหล็ก 140 นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเพื่อนต้องไปหามานะครับ
มาเอาจากตรงนี้ได้เลย
ก็ไปหาที่เนี่ยครับ
ว้าว
ไปหาที่ตรง Hardware Store นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับไปซื้อมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็ก แก้วเนี่ยครับหรือไม่ก็ปูนซื้อได้หมดนะครับเพื่อนๆ car shop ก็ซื้อรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก รถกระบะ แล้วก็รถลากของอะไรอย่างเงี้ยครับได้หมดนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าเพื่อนๆล่าเนื้อได้เพื่อนๆก็มาที่
insert ตรงไหนอะพี่โมเซ่
Best Burger นะครับเพื่อนๆเอาเนื้อไปขายเพื่อแลกเป็นเงินนะครับส่วนนี้เป็น
อ๋อนี่
gas station ก็คือเวลาน้ำมันนะครับ เราเอามาใช้กับรถยนต์ที่เราซื้อมาทุกคัน แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเอามาตัดไม้เครื่องตัดไม้อะไรอย่างเงี้ยครับจำเป็นต้องใช้น้ำมันนะครับเพื่อนๆ ส่วน General Store นี่มันจะเพิ่มมาจาก
น้ำมัน
Hardware Store ก็มันจะเป็นคล้ายๆกับ เกี่ยวกับพวกกระสุนปืนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆมันก็มีให้นะครับ แล้วก็พวกของแปลกๆที่ว่าฮาร์ดแวร์ไม่มีนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับ
อุ้ยอากาศดีแล้ว
ผมตั้งชื่อฟาร์มของเราก็คือ Mamo Ranch นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับอุ๊ยอากาศดีจริงๆด้วยอันนี้ผมไปลากมานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆทำไมพี่แม็ปซี่กระโดดอย่างนั้นนะ
<laughs> แต่ก็ดีกว่าของป้าแล้วกัน
เออจริงดูของผมนะครับ กระโดด เหมือนเต้นบัลเล่ต์นิดนึงนะครับ นี่ผมซื้อพลุมาให้ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคืนนี้พี่โมเซ่รอจุดนะครับ เดี๋ยวจุดให้เพื่อนๆดู
ใช่ใช่
เยอะมากนี่ผมซื้อมาให้มันมีหลายแบบมากเลยนะครับ
น่าจุดจัง
เกมอัปเดตให้เราสามารถที่จะอันนี้น้ำมันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราสามารถซื้อแกลลอนตัวนี้นะครับ แล้วอันนี้มันถังเปล่านะครับ ที่ใช้งานไปละ ส่วนนี้ก็คือที่เต็มนะเห็นไหมครับ แถบมันเต็ม อันนี้แถบมันเปล่า
แล้วเป็นลูกเป็นร่างแล้ว
แล้วก็เราสามารถเนี่ยครับซื้อถังขนาดใหญ่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆซื้อได้นะครับ แล้วเติมน้ำมันเข้าไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้1,000น่าจะ1,000 ลิตรนะผมว่า มันเขียนว่า1,000นะครับเห็นไหมครับผมซื้อมา 3ลูกเลยจะได้ใช้กันยาวๆไปเลย
ข้างบนข้างบนพี่โมเซ่
ได้กำลังขึ้นอยู่
เนี่ยครับอันนี้ก็ขนไม้ได้นะเพื่อนๆอันนี้ขนสัตว์ก็ได้นะครับ
มันขึ้นยาก
ไม่ว่าจะเป็น ไก่หรือว่างัวอะไรอย่างเงี้ยครับแพะอะไรเงี้ยที่เราจะซื้อนี่ที่เกมอัปเกรดใหม่นะครับเพื่อนๆตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ มันให้เราไม่ได้สร้างบ้านไม่ได้นะครับเพื่อนๆพี่แม็ปซี่ลองแล้วนะครับ สร้างบ้านไม่ได้แต่จะให้เราสร้าง เหมือนประมาณเป็นไอ้นั่นนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกพืชอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆมันมีต้นทานตะวันหรือบางทีอาจจะปลูกเป็นต้นมะเขืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับมะเขือเทศ อันนี้ครับที่ตัด ที่เขาเรียกว่าแปรรูปไม้เนาะแปรรูปไม้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เราเอาไม้ท่อนนะครับเพื่อนๆเอามาใส่เนี่ยครับเอามาใส่ในเครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราเดินเข้ามาที่ต้นไม้นี้ ถ้าเราต้องการที่จะจัดการกับต้นไม้ต้นนี้นะครับ
คอนกรีตกับ metal พี่โมเซ่มันอยู่ข้างในอ่ะ
เนี่ยครับตัดต้นไม้เกมนี้ตัดง่ายเอาทีเดียวเห็นไหมครับ
เอาคอนกรีตก่อนนะ
ต้นไม้ร่วงเลย
คอนกรีต
ไม่เหนื่อยนะครับ ไม่เหนื่อยมากเนี่ยครับ แล้วก็แบกไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆมาที่ เนี่ยครับตัวแปรไม้นะครับ นี่ แล้วก็เนี่ยครับ มันต้องใช้น้ำมันนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ
มันต้องขึ้นไปยกขึ้นยกขึ้น
เครื่องนี้ต้องใช้น้ำมันนะครับ ถ้าไม่มีน้ำมันนี้มันไม่เดินนะครับเพื่อนๆแน่ได้แล้วครับแผ่นไม้2แผ่น1ท่อนได้ไม้แบน2แผ่นนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวดูปริมาณที่ผมตัดกันเนี่ยครับเยอะมาก กี่ต้นเนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้ ไม่ใช่มีแค่กองเดียวไม่ใช่ของกองนะดูเพื่อนๆดูกองนั้นอีก และยังกองนี้อีก เนี่ยครับเยอะมาก อันนี้กองนี้ผมทำคนเดียวเลยนะครับ เพราะว่าเด็กๆเขาไป ทำธุระกันที่อื่นนะครับผมก็เลยต้องมาจัดการเอง อันนี้อีกกองนึงนะที่ผมทำเอง เนี่ยครับเพื่อนๆเยอะมาก กว่าจะได้ขนาดนี้นะครับตัดไม้ไม่ต่ำกว่า20ต้นนะเพื่อนๆอันนี้ก็เยอะด้วย
เอฟซีอันสุดท้ายนะ
พี่อันสุดท้ายมาละ
รถลากเนี่ยครับเห็นไหมครับ
ได้เดี๋ยว
เนี่ยถ้ารถลากลากได้มันจะมีข้างหลังเนี่ยครับเป็นช่องที่ว่าเอาไว้ลากรถนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ รถนี้ก็ลากได้รถกระบะก็ลากได้นะครับ เนี่ยครับรถกระบะ2คันที่ผมซื้อมานี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เกมนี้หาเงินไม่ยากนะครับต้องล่าเนื้อล่าอะไรเนี่ยครับมันมีตุ่มท้ายนี้ก็คือสามารถที่จะลากรถได้นะครับ ลากตัวพ่วงหลังนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นห้องเก็บของ storage ของเรานะครับเกมมันมีให้อยู่แล้วเราไม่ต้องสร้างเองนะครับอันนี้
โอ้บ้านเสร็จแล้ว
โอ้ ไวมากเด็กๆเนี่ยครับ
พี่โมเซ่ไปเก็บไปเลยไว้ที่เดิมนะ
ง่ายมาก
กระโดดก่อนขอขึ้นไปดูหน่อยนี่รีวิวบ้านนะครับเพื่อนๆสวยมาก
เปิดไฟให้หมดเลย
เอฟซีเอาบ้านอันสองเลยไหม
เนี่ยเข้าไปดูกัน
อย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ค่อย้ตั้งให้
โอ บ้านสวยมากเลยอ่ะเด็กๆสวยจริงๆนะครับเปิดไฟอะไรได้นะครับแต่ว่าเกมนี้มันฟังก์ชันมันมีแค่นี้นะเพื่อนๆใช้เตาใช้เตยอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ตู้เย็นก็ใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยห้องอันนี้ห้องเก็บอาหารนะครับ
โอเค โอ้
เกมนี้ให้ทำไส้กรอกใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช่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 
ไส้กรอกทำมาจากเนื้องัวหรือว่าเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยครับมีวิธีทำไส้กรอกเดี๋ยวเราจะสอนกันอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเรามาเก็บในห้องนี้ได้นะครับเหมือนเป็นคลังเก็บอาหารนะครับห้องนี้ไว้ไปดูห้องนอนซิห้องนอนอยู่ข้างบน
ใช่
มันเปิดเพลงได้นะพี่แม็ปซี่นี่ไง
แต่หนูไม่อยากเปิด
อ๋อหนูไม่อยากเปิดเหรอคะนี่เพื่อนๆเปิดได้นะครับเพลงแต่พี่แม็ปซี่ไม่อยากเปิด
ใช่
นี่
อ่า
เห็นไหมครับ ต้องเซตก่อน เนี่ยครับ move arm ไป เนี่ยครับหมุน อ้าว record ไม่มีแฮะพี่แม็ปซี่มันเปิดไม่ได้แฮะ
อืม
เออ ทุกทีมันเปิดได้เนาะต้องเอาแผ่นปะ แผ่นมันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งเราต้องไปเก็บเอา
น่าจะไม่มีหรือเปล่า
จริงเหรอ เอ๊ะเหมือนหาแผ่นเปิดเจอนะ แต่ว่ามันไม่มีนะครับตรงนี้ อันนี้ set record เนี่ยครับ ไม่มีเสียงเพลง โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เปิดไฟนะครับ เปิดไฟธรรมดา เดี๋ยวขอดูห้องนอนหน่อย ห้องนอนข้างบน อันนี้ห้องอะไรอะ อ๋อ นี่ห้องนอนอีกห้องหนึ่งอ๋อ
มีห้องนอนเด็ก
อันนี้ห้องนั่งเล่นนะครับ นี่มีเครื่องเกมรุ่นเก่าอาตาริเลย แต่เราเคยรีวิวไปแล้วนะเพื่อนๆ ตรงฝั่งนี้ครับ เคยรีวิวไปแล้ว อันนี้ก็เพลงไม่มีอะไรเลยแฮะ แต่ผมกับพี่โมเซ่นี่ชอบดวลปืนกันนะครับเพื่อนๆ
อืม
<laughs> ดวลปืนกัน นี่ห้องนอนนะครับ นอนแบบเตียงเดียว เตียงเดี่ยวนอนกัน เตียงละคน แต่มันมีบ้านอีกหลังหนึ่งใช่ไหมพี่แม็ปซี่
อืมมีบ้านหลังอื่นด้วย
พี่แม็ปซี่สร้างบ้านหลังอื่นไหม
ได้เดี๋ยวสร้างให้
เนาะ สร้างบ้านหลังอื่น เที่ยงพอดีแต่ว่าดูฟ้านี่ครับอย่าง กับ The Mist เลยก็คือหมอกมฤตยูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ที่เราไปซื้อกันมาเพื่อนๆเยอะมาก ทั้งไม้ทั้ง เนี่ยครับ ทั้งเหล็กแล้วก็มันมีปูนอยู่ข้างในด้วยนะครับ
สร้างบ้านอันต่อไปเลยพี่เอฟซี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่สร้างให้เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
ขอดูก่อนอันต่อไปเหรอ
เนี่ยครับปืน เนี่ยครับเห็น
อ๋ออันที่
เดี๋ยว
ไหมเป็นรีวอลเวอร์นะครับเพื่อนๆ
มันลงเล็กลงมา
เร็วแบงก์คอนกรีต
สามารถยิงพวก เนี่ยครับ ทั้งกวางนะครับเพื่อนๆ ทั้งหมาป่าหมาป่ามีนะผมบอกไว้นะเพื่อนๆ ที่นี่มีหมาป่านะครับ ให้ระวังให้ดี แต่บางทีมันจะไม่ค่อยมาอยู่แถวนี้นะครับ แต่พี่แม็ปซี่ตุยไปก่อนหน้านี้ เพราะว่ามันมาแถวบ้านเราอยู่ตัวหนึ่ง
อ่า
แม็ปซี่กะจะไปสู้มัน
ตุยเย่
เพราะว่าไม่ต้องการให้มันมาเดินเล่นนะครับ กลัวมันกินไก่เรา แล้วก็ตัวเองก็เลยตุย ผมก็เลยต้องไปช่วย
ตุยเย่
<laughs> เนี่ยครับ ชักปืนแล้วก็เนี่ยเล็งยิง แต่ว่ากระสุนต้องมีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ แล้วก็โหลดกระสุนอะไรอย่างนี้ ปืนยาวก็มีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ปืนล่าสัตว์เหมือนคล้ายๆปืนล่าสัตว์ แต่ว่าเราต้องไปทำ quest นะครับ ถึงจะได้มาปืนนี้ เหมือนเริ่มเล่นใหม่เลยแฮะ แล้วซี่สร้างใหม่ยังคะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวกำลังไปอันหนึ่ง
เออ ดีแฮะ รู้สึกว่าอากาศดีมากเลย แดดเริ่มมาแล้ว แดดอ่อนๆนะครับเพื่อนๆ
อ่า โอเคเดี๋ยวหนู
อันต่อไปคือฟาร์มเฮาส์ PH ถึง4นะ
สร้างบ้าน PH4 ใช่ไหมอันนี้คือเลขรองลงมา เหรอ
น่าจะมั้ง
เนี่ยเราสามารถยิงเพื่อนได้นะครับเพื่อนๆถ้าอยากจะยิง
ไม่ใช่นี่เหรอ
ตามใจอะ
แต่อย่ายิงเลย <laughs> ถ้ายิงเพื่อนล้มนะครับล้มเสร็จแล้วเราก็ต้องไปเหมือนว่าไปฮิวเพื่อนนะครับ
อันไหนดูใหญ่กว่ากันก็อันนั้นแหละ
พยุงเพื่อนกลับขึ้นมาได้ เพื่อนก็จะมีชีวิตตามปกตินะครับ แต่ถ้าเราไม่ฮิวเขาก็จะนอนอย่างนั้นแหละครับ นอนเออยู่อย่างนั้นนอนตุย เนี่ยชอบดวลปืนกัน
ที่วางเร็วจะได้วาง
ก็นะ28 155
ดู PFC ก่อนทำอะไร
อ๋อ PH 6เซ่พี่โมเซ่
เอาเลย เอาเลยได้ยัง
อันนี้ อ่า ไว้เอ็มนะ
เดี๋ยวต้องรอพี่แม็ปซี่เขา
ข้างขวาก็ได้
พิกัด mark พิกัดตำแหน่งก่อนนะครับเพื่อนๆไหนสร้างตรงไหนสร้างเลยแล้ว
อ่า ข้างซ้ายก็ได้แป๊บนึง
ให้ขยับรถไปข้างหน้าอีกปะ
ก็ได้นะเพราะว่ามันบังหนูถอยหลังไม่ได้
เนี่ยครับขึ้นมานั่งบนรถ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ขับไปข้างหน้าได้เลย รถพวกนี้ต้องใช้น้ำมันนะครับเพื่อนๆจำไว้เลยว่า เนี่ยครับ ต้องมีน้ำมันเด้อถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำมันนี้
ต้องเส้ขยับไปหน่อย
ก็นั่นเลยก็คือจบนะครับ รถก็จะจอดทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ อันนี้เดี๋ยวผมถือไว้ดีกว่า อันนี้เหล็กนะครับเพื่อนๆเอื้อหนักมากเลยรอกันอยู่ข้างหลังพี่แป๊บซี่ได้แล้วโอเค
ได้แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้นะเพราะข้างหลังมันจะได้เหลือพื้นที่เท่าๆกับบ้านหลังใหญ่แล้วตรงนี้มันจะไม่ต้องเบียดกัน
เนี่ยครับเราเข้ามาก็เนี่ย insert เลยนะครับเนี่ยครับ metal มันต้องการ45เพื่อนๆเห็นไหมครับแต่ผมถือไว้ที่10นี่ใส่ปุ๊บเห็นไหมขึ้น10เลยเห็นไหมครับแต่มันต้องการแค่45เองนะเพื่อนๆก็ถือว่าไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมเอาไม้ลงไปก่อน ช่วยพี่โมเซ่ก่อน plank มันต้องการ35นะครับ
วางก่อน โจะโจะ
เดี๋ยวอันนี้ใกล้ต้นไม้ไป
อ้อ อันนี้มันอันนั่นนี่หว่าปูนนะครับนี่ผมก็ถึงว่า นี่ insert ตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอ๊ยติดต้องวางด้านข้างอย่างนี้ นี่
ไม้หมด
หมดล้างตูดปะ
ไปเอาไม้ใหม่ <laughs>
โอเค
ตรงนี้ได้ไหมนะหนูขอดูแป๊บนึง ยังไม่ต้องวางนะ ได้อยู่
นี่ครับก็สร้างบ้านอย่างนี้ครับเพื่อนๆ
อย่างน้อยก็ไม่ติดกับต้นไม้
มันเข้าไปไม่ได้พี่โมเซ่
เข้ายังไง
ต้องกระโดดเหรอต้องกระโดดเหรอ
นั่นเหรอ
อ๋อ มันอย่างนี้ได้ด้วยแฮะก็คือเงยแค่เงยใช่ไหมพี่โมเซ่โอเค
ใช่
เออดีแฮะเกมมันไม่ยุ่งยากนะครับในการสร้าง
ทุกคนหนูขอถามจริงๆจะให้หนูเอาบ้านหลังเนี้ยหันมาด้านนี้ หรือว่าจะให้หันหลังไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือหันหลังไปหาบ้านหลังนี้ หนูขอถามก่อนช่วยตอบคำถามหนูหน่อย
เออจริงๆแล้ว พี่แม็ปซี่สร้างให้มันแบบ อันนี้ควรจะเอาออกหลังเนี้ย
ยังไง ไม่คือหนูถามคือหนูจะขยับให้มันออกมาให้มันมีพื้นที่ตรงกลางหน่อยแต่ว่าหนูก็ถามเลยว่าอยากให้มันหันออกมาแบบนี้หรือว่าอยากให้มันหันเข้าไป
หันเข้าไปดีกว่า
หรอแต่หนู
เอ้ยเดี๋ยวหันออกมาหันออกมาดีกว่าหันออกมาดีกว่าพี่แม็ปซี่อย่างนี้แหละถูกแล้วให้เลื่อนรถไหม
กลัวว่าหลังบ้านมันจะโล่งอะดิ ได้ ใช่เลื่อนรถหน่อยก็ดีนะเพราะว่าหนูจะได้ขยับบ้านออกมาจะได้เหลือพื้นที่ตรงกลางมันจะได้สวยหน่อย
โอเคแต่ว่าของถือเต็มเลยอะเดี๋ยว
วางก่อนวางก่อน
อยู่เดโมคุงสร้างไม้ได้ด้วย
สร้างบ้านที่เหลือได้เลยนะที่หนูนั่นอะ
โอเค วางละ
อะ
บ้านใหญ่จริงๆไม่ได้โม้
อ๋อพี่แม็ปซี่โอเค
นะ
เอาอย่าเพิ่งขยับ กำลังสร้างบ้านอยู่ ขอหน่อย
ขยับแล้วเรียบร้อย พอไหมน่ะพี่แม็ปซี่
แป๊บนึงนะขอดูหน่อย
เยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยครับต้องสร้างทีละนิดทีละนิดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วคอนกรีตจะเอายังไงพี่โมเซ่คอนกรีตมันอยู่ด้านในเลย
คอนกรีตเหรอ ต้องกระโดดขึ้น
อย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งเอาอะไรใส่บ้านหลังกลางนะหนูขอดูนิดนึง
ได้ยังไม่ใส่
ได้อยู่ไหมป๊าป๊า
ไหน ก็โอเคอยู่นะได้
ได้อยู่ไหม ได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ต้องมีพื้นที่ตรงนั้นสักหน่อยหนึ่ง
โอเคตรงกลางคือบ้านใหญ่ที่สุด ทางขวาคือบ้านที่รองลงมาแล้วทางซ้ายคือรองลงมาอีกแล้วตรงนี้คือเล็กสุด
เอากดไม่ติด
ด้านหน้านี่คือเล็กสุด
แต่ไม้นี่วางเยอะจริงอ่ะ
โจะ โจะ
ตรงกลางคือใหญ่ที่สุดทางซ้ายคือรองลงมาทางขวาคือรองมาอีกและตรงกลางคือเล็กสุดใช่วางเลย
วางนะพี่เอฟซีบ้านกลางเนี่ยบ้านเนี้ย โจะ
พอป้าบอกว่ามันโอเคแล้วพี่ก็เชื่อป้า
ได้แล้ว
แต่ส่วนใหญ่จะพัก บ้านหลังนี้มากกว่านะ
เสร็จยัง อู้เกมแรกเลย อู้เสร็จแล้ว
ใช่เกมนี้ค่อนข้างแหลกด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าสเปคคอมเพื่อนๆไม่ค่อยถึงนะหลักมันจะแหลกเลยนะครับเกมนี้ มันค่อนข้างจะกินสเปคพอสมควรเลยนะครับ นี่ขนาดแบบเครื่องผมนี่ค่อนข้างแรงแล้วนะครับยัง
คอนกรีต
แหลกเลย
เอาเดี๋ยว
<laughs> คือปรับสุดอ่ะอันนี้ผมปรับสูงสุดของเกมเลยนะครับ ถึงจะได้ภาพแบบนี้
ต้องวางบันไดแฮะ
ไม่ต้องปิดไฟในบ้านนะ
ได้ค่ะ
บันไดฉบับไม้
ให้ตั้งมันไว้
เพราะว่าเกมนี้ไม่ได้เสียค่าไฟนะครับเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ยจะทันไหมเนี่ยพี่แม็ปซี่มันนานแล้วนะเนี่ย หมายถึงว่าเดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรนะเวลามันนานไปนะ
หนูคุ้นภาพนี้มากเลยภาพจิ้งจอกตัวเนี้ยมันคล้ายกับตัวที่อยู่ในอะไรนะอีกเกมหนึ่งอะ
เกมอะไร
ซันเคนแลนด์
จริงดิ
ตัวเนี้ยคล้ายๆมากเลยอะ เหมือนตัวที่เป็นที่หนูติดไว้บนหลังหัวเตียงของในซันเคนแลนด์อะ
ผู้สร้างคนเดียวกันเหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่ใช่หรอกมันน่าจะแค่เหมือน น่าจะมีแบบขายเป็นโมเดลมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
ขายเป็นโมเดลเหรอ
หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะประมาณนั้น
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวมันใช้เวลาพอสมควรเลยล่ะ เย้บ้านสร้างเสร็จแล้วเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่สี่หลังเลย นี่พี่แม็ปซี่สร้างหลังที่1หลังที่2อันนี้หลังที่ 3นะครับ
อัน เดี๋ยวหนูบอกไหมอันนี้คือหลังที่เล็กที่สุดอยู่ตรงนี้
อันไหนคะอ๋อโอเค
และ อันนี้คือหลังที่เล็กที่สุด
นี่มีชั้น 2นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ
แล้ว ใหญ่ขึ้นมาคืออันนี้ใหญ่ขึ้นมาคืออันนี้
โอเคอยากขึ้นมาคืออันนี้ใช่ไหมคะแต่มันเหมือนมีชั้น 2แต่มันเข้าไปไม่ได้นะเพื่อนๆมันเป็นชั้นเดียว
แล้วอีกอันนึงก็คือตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย นี่แล้วอันสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดคือตรงนี้
ใช่ก็คือหลังที่ผมพาเข้าไปสำรวจนะครับ
ใหญ่มาก ใช่เราใช้ห้องนั้นเป็นหลัก
ใช่โอเค
ก็สวยดีนะ มาไหม
มันมีชั้นบนด้วยนะเพื่อนๆก็โอเคนะครับอุ้ยติด
เออ <laughs> ขึ้นมาก่อนดีกว่า
ใช่ใช่ขึ้นมาก่อนนี่โอ้มีโต๊ะพูลด้วยแฮะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง บ้านหลังนี้มีโต๊ะพูลด้วยนะครับ เหมาะกับผู้ชายโสดนะครับเพื่อนๆ
อ้าว
ที่ชอบมีปาร์ตี้โอเค
อ้าว
ไม่เหมาะกับผู้ชายที่ต้องการมีครอบครัวนะครับบ้านหลังนี้ผมว่าโอเคมาเด็กๆ
ทำไมให้เปิด แต่นะ
เปิดทีวีได้ไหมเอ้าเดินได้แฮะ
เปิดได้เปิดได้
อ๋อ real estate
Switch Channel ได้ด้วย
ไปอุ้ยมืดแล้วเด็กๆมาเร็วมันยิงพลุกัน
ได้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 
มายิงพลุให้เพื่อนๆเขาดูกันมาเร็ว
โอเคไปกันไปกัน
พี่โมเซ่ชอบยิงพลุนะครับ
อ่ะ
มันมีพลุให้ซื้อที่นะครับ มันมีพลุให้ซื้อตรงgeneral ตรงฮาร์ดแวร์ใช่ไหมพี่แม็ปซี่ hardware store เนาะ
น่าใช่น่าจะโอ้บ้านหลังเมื่อกี้ที่เราไปมีประตูแค่2
อู้
บานอะทั้งหมดอะ
โอ้น่าจะ general พี่แม็ปซี่
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน อ๋ออยู่นี่
general หยิบเลยหยิบเลยอยู่ซ้ายมือนี่ไง
ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ไม่ใช่ general นี่
ฮาร์ดแวร์หรอแน่ใจ แน่ใจ
จำไม่ได้แล้ว
โอเคโอเค
ระวังไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้
มันจะมีนะครับที่ว่าให้เราซื้อนะเพื่อนๆไปดูได้นะครับ ในเกมมันมีอยู่2จุดนะครับก็คือ Hardware Store กับ General Store นะครับเพื่อนๆมันค่อนข้างจะอยู่ไกลกว่าหน่อยหนึ่งนะครับส่วน Hardware Store จะอยู่ในเมืองเลยนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยพาชมเมืองนะครับอันนี้ General Store ก็จะอยู่นอกเมืองนิดนึง เนี่ยครับเพื่อน
แต่ดีนะไปแล้วคุ้ม
ๆใช่แต่น่าจะเป็นฮาร์ดแวร์นะฮาร์ดแวร์ที่ขายพลุนะครับหยิบมาเลยหยิบเด็กๆหยิบมาเลยพี่แม็กซี่หยิบ
สำหรับคนมีเงิน
หยิบมาสี่อัน
มายังคะ
โอเคห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
แล้ว
โอเค เดี๋ยวจุดให้เพื่อนๆดูเลย
จุดหมดเลยเหรอ
ก็ได้นะเดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ เพราะว่า เราสามารถซื้อได้เยอะนะ
ใช่ ไม่ใช่แบบอันเดียวอันเดียว
วางเลยเดี๋ยวจุดทีเดียวเลย เรามาดูกัน
โอ้แบบรัวๆสินะ
ใช่รัวๆเลย พี่แม็กซี่อยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่
สงสารรถคันนี้อยู่นี่อยู่นี่ หนูสงสารรถคันนี้หนูขอมาไปจอดไว้กับเพื่อนนะ
หมายถึงว่าจะทิ้งมันใช่ไหม
ไม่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 หมายถึงว่าสงสารมันอยู่คนเดียว จะพามันไปอยู่กับเพื่อนหน่อย
ได้
เออ
ขับเป็นใช่ไหมคะ
ขับเป็นขับเป็น
โอ้โหพี่แม็กซี่ขับแล้วชนน้ำมันตูม
โอเคเสร็จแล้ว นี่แหละ
<laughs> โอเคครบหมดแล้วนี่ ครบหมดแล้วครบหมดแล้ว
โอเค
โอเค จุดพลุกันเลยนะพี่โมเซ่จุดพี่โมเซ่อยู่ไหนคะหมดยังหมดยังพี่โมเซ่หมดยัง
นี่นี่นี่
หมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วนะ
เออหมดแล้วจริงๆด้วยโอเคมีเท่านี้นะครับมีกี่แบบ
มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ไม่ดีกี่แบบใช่ไหมหนึ่ง
มี 11ป่ะเนี่ย 11แบบ
สอง ไม่มันเป็นแบบนี้คือเป็นสีนี่ มันจะมี1 2 3 4 5 6 7
ที่วางอยู่ข้างหน้านี้
8 8แบบ
8 แบบเหรอ
โอ้โหเยอะมาก
หรือเปล่า
น่าจะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่จง General Store อีกทีก็ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เอาเลย
กดเลยนะหนึ่ง
เอฟซี่มาดูเลยพลุสวยครับเพื่อนๆ
โอเคเดี๋ยวอยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่
กดแล้วนะ
กดเลย กดแต่ละอันเลย
ทุกอันเลย
เดี๋ยวต้องให้เพื่อนๆดูด้วยสิว่ามันเป็นอะไรบ้าง
พร้อมกันเลยเหรอ
เนี่ยครับ
โอ
มันจะประมาณนี้
้
โอ้โห
โอ้สวยมาก
หนึ่งพลุหนึ่งอันมันได้พลุแค่อันเดียวนะครับเพื่อนๆนี่พี่โมเซ่จุดต่อเลย
อืม เล็กหน่อยเล็กหน่อย เราจะต่อละ โอเคเราดูกันเหลือสีแดง
พลุแต่ละแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ว่าหนึ่งอันแค่หนึ่งแบบนะครับ
กับสีเขียวเอง อืมน่ารักจัง
สวยมากเลย
โอ้ สวยมาก
หมดแล้วเหรอ
ว้าว
หมดแล้วหมดแล้ว มันเร็วมาก
<gasps> ใช่หมดเร็วมากเฮ้ย โอเค เดี๋ยวตอนเช้าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเดินพาเพื่อนๆไปสำรวจในเมืองนะครับ แล้วพี่มาซี่จะลบอันนี้ปะลบที่ว่าอันนี้คือเต็นท์นะครับเต็นท์แรกที่สำหรับเริ่มเกมเลยนะครับเพื่อนๆ
อ๋อเต็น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 ใช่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 จะลบจะลบ
มันลบได้เหรอ
ลบได้ลบได้เดี๋ยวคอยดูนะ
จริงเหรอ
หนึ่งสองสาม
มันให้เรา save อุ้ยหายไปเลยจริงๆด้วย
หายไปแล้ว
มันให้เรา save เกมได้อะไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่จำเป็นแล้วก็ลบออกไปนะครับ เพราะว่าเรามีบ้านเอาไว้ save แล้วนะเพื่อนๆ บ้านหรูบ้านสวยด้วย มันสร้างหลอดไฟได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไงผมพาเพื่อนๆมาสำรวจในเมือง แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆสร้าง โรงเรือนเนาะพี่แม็ปซี่
ใช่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 
โรงเรือนเก็บ
ใช่
ใช่
ฟาง โรงเรือนสำหรับเลี้ยงไก่นะครับ chicken กุ๊กกุ๊กกุ๊กแล้วก็โรงเรือนสำหรับเลี้ยงหมูเลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควาย
ปัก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  ปักปักปัก
เลี้ยงวัวเนาะ เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัวได้ก็ได้
ใช่เลี้ยงวัว เพราะว่ามันเป็น
แต่ไม่ต้องเยอะเกินไปเดี๋ยวเกมแหลกเพราะเกมพี่โมเซ่น่าสงสารมาก
ใช่ ผมบอกไว้เลยว่าเกมมันแหลกมากนะครับนั่นเพื่อนซื้อหมูมาแล้วหมูมันเกิดลูกออกมาด้วยเพื่อนๆโอ้ยแบบเยอะมาก เนื้อเยอะมาก แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำสอนวิธีทำไส้กรอกด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วพี่แม็ปซี่วิ่งไปไหนเอ่ย
หนูวิ่งมาปิดอันนี้เสียงมันดังมาก
อ๋อโอเค
โอเค
แล้วเดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ด้วยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับ Ranch Simulator นะครับเพื่อนๆ
ซิมูเลเตอร์
มันเป็นเกมเก่าแต่มันอัปเดตใหม่เยอะด้วยเหมือนกันเลยนะครับ
เรา
กราฟิกสวยมากขึ้นเลย
มันน่าสนใจดี
และตอนแรกที่เป็นเรื่องฮาๆใช่ไหมพี่แม็ปซี่ก็คือว่า หมอนของห้องนี้เวลาเรานอนใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ห้องนอนเด็กที่มันมีสองเตียงอยู่ข้างๆกันอะ
ใช่
หัวเราจะทะลุลงหมอนเลยทั้งสองเตียง
ใช่ หัวจะทะลุลงหมอนเลยนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ฮาอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีอยู่เตียงหนึ่งที่จะหันกับหัวกับอีกเตียงหนึ่งอะ
เนี่ยครับ เตียงนี้เลย
แต่ตอนนี้เขา
เขาแก้
ซ่อมมาแล้วทั้งสองอันเลย
บักแล้วนะครับ คลิปเก่าไปดูได้นะครับ ที่นอนในผมหัวเราะกับพี่แม็ปซี่ใหญ่เลย เพราะว่าพอเวลาเรานอนปุ๊บ
เออ
มันจะเอาหมอนบังหน้ามัน
หัวทะลุ
<laughs> ฮามากเลยเพื่อนๆ
แต่คราวนี้ไม่แล้ว
แต่ครั้งนี้เห็นไหมครับ นอนดีมากทำกราฟิกออกมาได้สวย
ดี เดี๋ยวติด
มากๆเลยนะครับ Unreal Engine นะเพื่อนๆ โอเคเลยนะครับ
อันเราเอนจิน
แล้วเดี๋ยวก็ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆ ก็ดูคลิป Mamo Channel ได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ พี่แม็ปซี่ sleeping แล้วนะเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับ Ranch Simulator สวัสดีครับเพื่อนๆ